สวัสดีจ้าพี่น้อง ยายเอ๋พาพี่น้องมาเข้าสวนจ้ามื้อนี้ พาพี่น้องมาขุดมันฝรั่งจ้า มาถอนมันฝรั่งไปเฮ็ดกับข้าวคือเก่าจ้าพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้สิให้พ่อใหญ่เป็นคนเฮ็ดจ้า ยายเอ๋กะมีหน้าที่สิมาถอนมันฝรั่ง แล้วกะช่วงที่รอพ่อใหญ่เฮ็ดกับข้าวยายเอ๋กะสิถอนหญ้าอยู่ในสวนจ้าพี่น้อง มาจ้า มาเบิ่งว่ายายเอ๋สิหมานบ่มื้อนี้ สิได้มันฝรั่งจักหัวจ้า มาจ้า มาซอยยายเอ๋ถอนมันฝรั่งจ้าพี่น้อง <laughs> พี่น้อง แค่อันขวดๆ ไปก็พอแล้วจ้าพี่น้อง เบิ่งเนาะว่ายายเอ๋สิได้หลายปานใด ได้จักหัว โอ้ หัวนี่เป็นตาใหญ่อยู่จ้าพี่น้องนี่ พี่น้องเห็นบ่จ้า นี่จ้า หัวขาวๆ นี่ พี่น้อง ป๊าด เป็นตาหัวใหญ่อยู่จ้า เบิ่งพี่น้อง หัวน้อยๆ ว่าแม่นไข่นก เอา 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 โอ้ หัวบักใหญ่จ้าพุ้น ป๊าด พี่น้องเบิ่ง หัวบักใหญ่หนึ่งจ้า ป๊าด หมาน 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 เบิ่งพี่น้อง หัวบักใหญ่เลยจ้าพุ้น นี่จ้าพี่น้อง ป๊าด สองหัวเลยจ้าพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ พุ้นจ้า สองหัวเลย หมาน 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 มื้อนี้กอเดียวยายเอ๋ก็ได้บักหลายหัวเลยจ้า ถือว่าหมานพี่น้อง ถือว่าหมาน นี่จ้า หน่วยส่ำไข่ไก่ไข่เป็ดนี่ล่ะ โอ้ หมาน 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 นี่จ้าพี่น้อง ถือว่ากอเดียวได้หลายอยู่จ้ะนี่ ถือว่าหมานอยู่ นี่ นี่ นี่ต้นมันพี่น้อง ต้นมันฝรั่ง นี่จ้ะ ต้นเก่าเพิ่น เบิ่งยายเอ๋สิหาอีกเบิ่งก่อน หาเทื่อมันมีหน่วยน้อยๆ หน่วยน้อยๆ แน่ๆ มันอีก เบิดแล้วจ้าพี่น้อง หน่วยน้อยๆ มันหล่น จ้าพี่น้อง มาเบิ่งอีกต้นหนึ่งจ้า ยายเอ๋พาพี่น้องมาถอนต้นหนึ่ง ต้นนี้ยายเอ๋เห็นไว้ตั้งหลายมื้อแล้ว มันเป็นต้นเก่าจ้า ต้นมันตายแล้วนั่น อันนี้ก็หน่วยใหญ่อยู่จ้า หัวใหญ่อยู่นี่ หมาน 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 พี่น้อง มื้อนี้หมานอยู่จ้า โอ้ย พี่ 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 พี่จ้า เบิ่งจ้าพี่น้อง หมานอยู่จ้า หมานอยู่ หมานอยู่ โอ้ย นี่ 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 พี่น้อง หัวบักใหญ่เลย ได้หลายหัวอยู่จ้ะนี่ มื้อนี้สิถอนเอาซุมอันต้นเก่ามันนี่ล่ะจ้า น่าจะได้หลายหัวอยู่ดอก นี่ต้นเพิ่นพี่น้อง พี่ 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 ขุดไปเบิ่งว่าเพิ่นสิไปจั่งใดมาจั่งใดพี่น้อง หัวเพิ่นอยู่ไสแน่ <laughs> หัวส่ำไข่เป็ดไข่ไก่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ได้ส่ำนี้ หัวส่ำนี้กะตะมุตะมิ ทั้งต้นใบบัวบกเด้พี่น้อง อยู่นำกันนี่ จ้ะ ส่ำไข่นกกระทา โอ้ย พี่ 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 พี่น้อง นี่จ้ะ นี่ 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 โอ้ย หัวบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง หัวส่ำอันหน่วยไข่นี่ล่ะ นี่จ้ะ เทิงต้นใบบัวบกพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ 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 พี่น้องเห็นบ่ นี่ หัวใหญ่ๆ นี่ ขุดเบิ่ง ขุดเบิ่ง เบิ่งเทิงใบบัวบกพี่น้องนั่น ใบบัวบกก็มาแหย่กันอยู่ หมานอยู่จ้า หมานอยู่ มื้อนี้หมานอยู่ หัวน้อยๆ นี่เนี่ย มื้อนี้ถอนไปสองต้นจ้ะพี่น้อง ได้หลายหัวอยู่จ้า ได้หัวน้อยหัวใหญ่ ผสมปนเปกันไปจ้าพี่น้อง จ้า เดี๋ยวสิเอาไปให้พ่อใหญ่เฮ็ดกับข้าวตอนเที่ยงจ้า มื้อนี้พ่อใหญ่ลาวสิเป็นคนเฮ็ดแกงกะหรี่จ้าพี่น้อง แกงกะหรี่ปลาคือเก่าจ้า จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า พี่น้องที่ติดตามคลิปยายเอ๋จ้า ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจยายเอ๋นำเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า